จริงๆวันนี้ค่ะเป็นวันที่คืออย่างเมื่อวานเราก็มาประชุมกันแล้วว่าเดี๋ยวจะต้องเป็นอย่างนี้ staff วางจุดนี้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  ซึ่ง ทีม staff เนี่ยทั้งหมดมี 24 คน ซึ่งโมจะต้อง control แล้วโมใช้กลุ่มของ น้องๆชั้น 2 ที่พี่โมดูแลอยู่บ้านพี่โมมี 3 ชั้นใช่ไหมคะ
อ่า
ชั้น 2 ก็จะมีน้องๆไปนอนไปแคมป์เราก็ดึงคนกลุ่มนี้มาทั้งหมด เพื่อที่ว่าเราจะได้คุยกันรู้เรื่องแล้วก็รวมกับพี่แอนนาแล้วก็ฮิปโป เสร็จปุ๊บเราก็จะแบ่งว่าข้างล่างนะแบ่งเป็น3ช่องทางแฟนคลับแขกผู้ใหญ่ VIP ก็คือนักแสดงดารา ซึ่งโมก็เลยบอกว่าโอเคโมรู้จักเยอะเดี๋ยวโมอยู่ข้างล่าง แต่หนูว่าไม่สามารถ วิ่งไปรับไปส่งทุกคนได้หนูจะต้องแบบคอยวอให้คนนู้นคนนี้ลงมาแล้วก็ทีมพี่กาดมีทั้งหมด10คน หนูก็จะให้ใน10คนนี้ค่ะวิ่งวนกันโดยการที่เรา เหมือนที่หนูมาสะกิดพี่หนุ่มเมื่อกี้พี่กาดอยู่ตรงนี้3คนนะพี่จะขึ้นพี่ขึ้นพร้อมพี่กาดเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขึ้นไปรับแขกผู้ใหญ่ข้างบนอีก คุณแม่พี่โมอีก วิ่งหาน้ำหาท่าอะไรอย่างเงี้ยก็หนูก็เลยแบบคอยวิ่งแล้วก็ไม่ได้คุยกับพี่ๆสักทีหนึ่ง
เรามีโอกาสได้เห็นบรรยากาศโดยรวมทั้งหมดแล้วในห้องประกอบพิธีนั่นนู่นนี่ความรู้สึกเหมือนในฝันไหม ที่
สวยนะเห็นกันยัง
ทุกคนพยายามสร้างสรรค์ให้
สวยก็ขอบคุณพี่เอกับพี่อ้ำมากที่ตั้งใจ ทำแล้วก็พี่ๆดารานักแสดงหลายๆคนพี่หนิงปณิตาพี่เมย์พี่ชนาธิพี่กระแตสุภักษร
อันนี้ไปเลยกันนะคะ เปิ้ลพลดี
พี่เปิ้ลพรดีพี่นิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทุกคนก็ช่วยกันแชร์ในเรื่องของค่าใช้จ่ายก็
โอเคพร้อมได้เลยค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะเนาะพี่น้องเราก็มีกันอยู่แค่นี้อะไรแบบนี้ค่ะส่วนโมก็ โมทำให้พี่ในส่วนของภาพนิ่งและวิดีโอในงานเราก็ทำให้พี่ ตัดต่ออะไรเองให้พี่หมดเลย
เห็นโมทำมิวสิกวิดีโอด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะที่โมลงอันนั้นอ่ะโม ไปรวบรวมเท่าที่ตัวเองจะรวบรวมได้แล้วก็ ทำ MV 1เพลงขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็น ของบ้านชั้น2ที่พี่โมเขารักมากแล้วก็ดูแลอยู่นะคะแล้วก็ อีกอันนึงจะเป็นเบื้องหลังทั้งหมดของ4วันก็จะอยู่ในฟุตนี้เหมือนกันค่ะ
อย่างกับทางพี่เบิร์ดเองเป็นไงบ้างครับ
อะไรนะคะ
พี่เบิร์ดเป็นไงบ้าง
พี่เบิร์ดมาถึงงานหรือยังฮะ
พี่เบิร์ดเนี่ย หนูขอพูดแทนพี่เบิร์ดเลย พี่เบิร์ดไม่ได้อยากจะไม่คุยกับพี่ๆนะแต่สภาพจิตใจเขาว่ามันยังไม่ได้เขายังแบบ ผมยังไม่ไหว ทุกครั้งที่มา อย่างเวลาวันนี้พี่เบิร์ดมาถึงเขาก็รอโมในรถโมอยู่ไหนแล้วมารับพี่เข้างานหน่อยพี่ๆทุกคนก็เลยเห็นว่า อีนี่ วิ่งจูงพี่เบิร์ดตลอดเวลาเพราะว่าคือเขาแบบเขายังทำใจไม่ได้ทุกครั้งที่เขาพูดถึงพี่โมคือมันแบบมันพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ คนมันยังรับสภาพหรืออะไรต่างๆไม่ได้ยังรักและยังคิดถึงยังแบบ สภาพยังไม่ได้อยู่อะค่ะ
อย่างวันนี้พี่เบิร์ดจะมีแบบว่าได้ขึ้นพูดอะไรเกี่ยวกับแตงโมไหมคะ
ไม่พูดค่ะเดี๋ยวพี่เบิร์ดจะอยู่ทีมโมเดี๋ยวโมจะให้ standby อยู่กับโมเพราะว่า เราต้องมา standby ข้างเวทีเผื่อคุณแม่เรียก
อ่า
เผื่อ แขกทางคุณพ่อคุณแม่เรียกอะไรแบบนี้ค่ะก็ standby รออยู่ข้างเวที
เมื่อกี้เหมือนพี่เอให้สัมภาษณ์ว่าอยากจะชวนเบิร์ดเข้ามาทำงานในวงการเหมือนกันแต่เบิร์ดปฏิเสธไม่เอาเลยเบิร์ดบอกว่า
ไม่เอาเลยค่ะ
ถ้าจบงานพิธีไว้อะไรของแตงโมแล้วเขาก็จะไปเลย
หาย เขาก็จะไปของเขาทำใจของเขาสักพักหนึ่งแล้วเขาก็จะมา ทำเสื้อผ้าขายซึ่งเสื้อผ้าค่ะก็จะเป็นในลายที่พี่โมเคยบอกว่าชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝากพี่ๆอุดหนุนพี่เบิร์ดด้วย
เหมือนพี่เบิร์ดบอกว่าจะกลับไปอยู่เหมือนที่อะไรนะพังงานใช่ไหมคะหลังจากเสร็จงานเลย
ทางงาน ใช่ค่ะไปอยู่กับรุ่นน้องก็ได้บอกโมไว้ว่าโมเดี๋ยวเราอ่ะ เสร็จจากงานโมอ่ะเราขอปลีกวิเวกแป๊บนึงนะแล้วเดี๋ยวเราโทรคุยกันเดี๋ยวเรากลับมาแล้วเดี๋ยวเราจะทำอะไรเดี๋ยวเราคุยกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างพี่โมเขาเห็นพี่โมชอบใส่เดรสสวยๆอะไรเงี้ยเขาก็อยากทำขายให้พี่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ของอนาคตก็แล้วแต่พี่เบิร์ด ใช
อืม่
ก็คือเราก็ถ้าพี่เบิร์ดจะทำตอนไหนอะไรจริงๆอ่ะเราก็จะคอย support พี่เขาแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อกี้ก็อธิบายกับทางพี่อ้ำพี่เม
อ่า ไม่ support
อ่า
ย์พี่หนิงพี่อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็พร้อม support พี่เบิร์ดหมดเลย
ถึงนิดนึงวันนี้กติกมาเนาะเป็นไงบ้างได้เห็นยังอะไรอย่างเงี้ยได้เจอยัง
เออ ได้เจอกัน ไหมกับพี่กติก
ทุกคนก็แบบ
กติกมาหนูเข้าไปกินข้าว
อ่า
อ๋อจังหวะไม่ดี
จังหวะ
ไม่เรา <laughs> รู้ไง
เออเหรอ
ไม่ได้เจอ
อ่า
พอรู้ว่ามาหนูก็เลยเลี่ยงที่จะเข้าไปกินข้าว
จริงๆจริงๆเราอยากเจอเขาไหมเราอยากเจอเราอยากแบบ
เพราะงานพี่ เราไม่อยากแบบ
อ่า
เกี่ยวหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
หลบไปกินข้าวอยู่ข้างในค่ะพี่แล้วก็รู้แหละว่าก็เขาอยากมาก็เรื่องของเขาเราก็แค่ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาแค่นั้นเองก็ดูแลในส่วนของงานเราไปจบ
มันเป็นไปตามคาดไหมว่าเขาจะมา
แต่ ว่าเขาจะมาพวกเราได้คิดมาก่อนหน้านี้ไหม
มาก่อนเวลา
คิดไว้อยู่แล้วว่า1 2 3 4 5 6 7เดี๋ยวมาแน่เลยก็เอาจริงๆ
อ่า อ่า
แล้วคนอื่นๆคิดว่าจะมาไหมในที่
แล้วก็ อย่างปอโรเบิร์ตอะไรเงี้ยในห้าคนอีกสี่คนอะไร
แก๊งที่ไป
คิดว่ามาชัวร์ๆ1คนแต่ไม่รู้มากี่โมง
เงี้ย
แต่ที่เหลือไม่ทราบค่ะ
คือมาวันนี้เหรอคะหรือว่าในภายใน3-4 วันนี้
ไม่แน่ใจเมื่อกี้คุณแม่ฝากเรื่องไว้เหมือนกันแต่ก็ เรา
อืม
ยินยอมทำตามที่คุณแม่บอกทุกอย่างเพราะว่า
อืม
อย่างจริงๆเนาะอย่างหน้าที่หนูอ่ะ หนูก็เป็นน้องพี่โมยังไงก็คือแม่เนาะแม่ก็คือแม่เราก็ต้องเคารพแหละ
อ่า อ่าอ่า
ก็ดูแลแม่ด้วย support แม่ด้วยค่ะ
เราก็ต้องดูแลคนที่จะมาด้วยที่แม่ฝากฝังไว้ไหมคะเราก็จะต้องพร้อมใจทุกคนดูแลอะไรไหมคะ
ค่ะก็ตามที่แม่อยากจะให้ดูแลค่ะ
อืม อื ม
เราจะไม่ได้ไปกินข้าวเนาะ
ยัง
เราจะไม่หนีไปกินข้าวอีกแล้วใช่ไหมโม เรา
ไม่อยากโดนด่าเลย
เออ
เออ
โอ้แล้วตอนนี้เหนื่อยไหมแบบว่าทำงานทุกวันช่วยงานทุกวันแล้วเราแบบพร้อมไหมตอนนี้เราแข็งแรงเราเต็ม
ก็เหมือนเรายังไม่พร้อมที่จะเจอใช่ไหม
คืออย่างแบบหนูอ่ะช่วงเนี้ยตั้งแต่เกิดเรื่องอะเนาะ
ที่อะไรอย่างเงี้ย
หนูแทบไม่รับงานเลยหนูถ่ายละครแค่วันเดียวจริงๆ2
อ่า
วันที่ทำงาน ที่เหลือพี่คะ เลื่อนไปก่อนได้ไหมพี่คะหนูขออะไรอย่างเงี้ยคือหลายๆคนเข้าใจก็ขอบคุณมากๆค่ะเพราะว่าเราอยากทำงานตรงนี้ให้เต็มที่จริงๆ
อ่ะขอถามนิดนึงว่าผลงานที่แบบว่าที่แตงโมยังถ่ายไม่เสร็จอย่างเงี้ยเขาอยากให้เป็นโมอามีนาไปเล่นอ่ะอันส่วนวันนี้เรายินดีไหมหรือว่าเรายังเซ็นสัญญากับ
เอาตรงๆยังไม่มีการติดต่อเข้ามานะคะ
อ่า อืม แต่ถ้าติดต่อมาเพราะตอนนี้เหมือนแฟนคลับทุกคน
ถ้าติดต่อมา
ให้ติดต่อมาก่อนตอนนี้ยัง
อะไรอยากให้เป็น
หนูก็ยังงงๆว่า
อ่า
ติดต่อมาจะก็ไม่ได้ติดต่อมานะติดต่อมาแล้วหรอก็พยายามเช็คว่าไลน์เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีนะคะ
เราติดสัญญาไหมคะตอน
ใช่ค่ะยังอยู่ในสัญญาช่อง7นะคะจนถึงสิ้นปีนี้ค่ะ
อืมเราก็ยังอยู่ในสัญญา
ใช่ ค่ะ
ก็มีอะไรอยากจะพูดกับโมอีกไหม
อะไรอยาก อยากจะฝากถึงพี่
อยากจะพูดถึง
มีอะไรอยาก
สาวไหม
พี่เขาในวันนี้ถ้าเกิดพี่เขามองมาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
พูดวันนี้อยากขอบคุณทุกคนอยาก
จริงๆคุยกับพี่ทุกวันเลย อย่างตอนที่วันที่พี่ไปนิติเวชวันแรก โมก็ไปเจอพี่ แบบตอนที่เขาสามารถให้เจอได้แล้วช่วง
อ่า
6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งอ่ะ หนูพี่เบิร์ตน้องหนูคนนึงเพื่อนหนูคนนึง ฮิปโปแม่นา คุณแม่พี่โบเข้าไปไม่ถึง10 คนนะคะ
อ่า
ก็เข้าไปแล้วก็ต่างคนต่างได้มีการอำลาและพูดคุยกับพี่โมไปหมดละ
อืม อ่า
และอีกวันหนึ่งอ่ะหนูกับพี่เบิร์ต2 คนก็ไปนิติเวชอีกวันหนึ่งเพื่อที่จะ เอาชุดสวยๆไว้ให้พี่แต่พี่อ่ะต้องใส่ชุดถึง3
อืม
ชั้นใส่ชั้นเดียวไม่ได้
อืม
ก็เลยไปยืนเลือกชุดกันอยู่วันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ดีที่พี่เบิร์ตเขาก็ถามเราว่าเราคิดถึงพี่ไหมอยากได้ชุดพี่ไว้เปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เราก็กอดชุดพี่ไว้แล้วก็ให้พี่เบิร์ตไป
อืม
แค่นั้น
ที่ถามในอยสิอย่างผลนิติเวชออกมาเรื่องแผลร่างกายอะไรเงี้ยส่วนตัวโมรู้สึกยังไง ที่ออกมาตอนนั้น
ตอนนี้มันหลายกระแสเนอะพี่
อืม
ไหนจะบาดแผลไหนจะฟันหักไหนจะ
อ่า
คือหนูอ่ะ ก็รอให้เขาสรุปสำนวน
อืม
เราก็อยากจะฟังข้อเท็จจริง
อ่า
ที่เป็นสำนวนต่อให้สำนวนจะอ่อนหรือสำนวนจะหนักหรืออะไรก็ตาม ก็ยังอยากจะฟังข้อสรุปสำนวนทั้งหมดก่อนณตอนนี้นะคะเพราะว่าเขาก็ยังไม่สรุปสำนวนใช่ไหม
อืม
ยัง
จริงๆโมอยากทำให้อยาก
อยากให้หมอพรทิพย์ลงมาดูเองอ่ะ
อ่า
อยากให้หมอพรทิพย์ลงมาดูเองค่ะ
แล้วเรา
พี่อ้ำกลับแล้วนะคะ
มีได้ติดต่อไหมคะ
พี่อ้ำกลับแล้วฮะ
เรามีได้ติดต่อไหมคะกับหมอพรทิพย์เนี้ยทางเพื่อนหรืออะไรเงี้ย
หนูน่าจะเอื้อมหมอพรทิพย์ไม่ถึงค่ะคุณพี่แต่ว่าถ้าเกิดว่าให้พูดออกสื่อเราก็อยากให้คุณหมอพรทิพย์ลงมาดูแลเอง
อ่า อืม
เชื่อเลยเพราะว่าคุณหมอท่านเป็นคนเก่งอยากให้มีคำสั่งให้หมอพรทิพย์ลงมาดูแลเอง กับมือค่ะ
อืม
อย่างน้อยถ้ามันจะจริงหรือมันจะไม่จริงหรือ มันจะเป็นไปตามที่กระแสพูดเราก็จะยอมรับ
อืม
อย่างนี้เลย
มันจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมโมที่หมอพรทิพย์จะมาช่วย
แล้ว ไม่ทราบเลยค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่อะเนาะเพราะตอนเนี้ย ก็ไม่รู้คุยกับใครได้บ้างอะพี่นึกออก
เออ
ได้คุยถาม
ปะ
เออ
คุณแม่ไหมว่าจะยังไงต่อ
ได้ถาม อืม
กับคุณแม่
โมพยายามไม่แตะเรื่องนี้กับคุณแม่เพราะว่า เราเข้าใจว่าหนึ่งเซนซิทีฟ
อืม
แล้วคุณแม่เขาก็พูดเองว่าเขาวางมาหมดแล้วว่าคุณแม่ต้องทำอะไรบ้างก็ เคารพในสิ่งที่คุณแม่ทำก็โอเคแล้วค่ะ
โอ้ครับเรื่องทนายความอะครับล่าสุดทางทนายเดชาก็มาช่วยในคดีนี้ในฐานะที่ปรึกษาครับผมอันนี้เรามั่นใจมากขึ้นแล้วก็สบายใจมากขึ้นไหมครับเพราะว่าหลังจากที่มีกระแสของทนายกฤษณะครับ
จริงๆอะนะคะในหน้าที่ของทนายหรือทุกหน้าที่มันมีจรรยาบรรณเป็นของตัวเองอะ ต่อให้คุณจะประวัติไม่ดีมา สุดท้ายแล้วอะมันอยู่ที่จรรยาบรรณและจิตใต้สำนึกของคุณน่ะ ถ้าเกิดว่าคุณมีจรรยาบรรณที่ดีพออะ คดีอะ หนูว่ายังไงก็ผลก็เป็นบวก ไม่มีทางแบบ ไม่มีทางล่มหรอกพี่แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีจรรยาบรรณเขาเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง ก็ ทำอะไรไม่ได้แล้วทุกอย่างอยู่ที่
อืม อ่า
นึกออกไหม
นึกออกอืม
ทีนี้ อยู่ที่อย่างนี้ได้แต่ว่ามันอยู่ที่จิตใต้สำนึกและจรรยาบรรณด้วยไง ก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนมีมากน้อยขนาดไหนอะไรแบบนี้แต่จริงๆเราก็เชื่อทนายทุกคนนะเนาะ
อืม
อย่างทนายเดชาเนี่ยครับผมประสบการณ์ในวงการคดีความกว่า30 ปีเนี่ยครับผมทำให้เราเชื่อมั่นมาก
เราก็เนี่ยเราเชื่อมั่นทุกคนแต่ว่า ก็อยู่ที่เขาแล้วแหละมันไม่ได้อยู่ที่เราต่อให้เราลงไปบอกพี่คะ แต่ถ้าเขาจะไม่ช่วยอะเนาะ
อืม
เราทำอะไรไม่ได้ก็แล้วแต่จรรยาบรรณของเขาก็แล้วกัน